สวัสดีครับทุกท่าน ผมจ่าต้นแปดริ้ว วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาชม รถนะครับของหน่วยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้มีอยู่สามคันครับ รถบัสสอง แล้วก็รถบรรทุกทหารอีกหนึ่งนะครับ เริ่มด้วยคันแรกคันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นฮีโน่นะครับ ไฟหน้าแบบมาโคโปโล สีสวยๆเลยนะครับ สีฟ้าตัดสีเขียวนะครับ ไฟหน้าคมๆสวยๆนะครับ โลโก้ฮีโน่ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ตรงประตูหน้านะครับ ก็มีวาล์วประตูฉุกเฉินนะครับ ตัวถังเนี่ยสวยเลย ดุมล้อหน้าเป็นแบบสิบน็อตนะครับ ใช้ยางมิชลิน คันนี้นะครับเป็นรถสำหรับใช้ฝึกสายวิทยาการการขนส่งนะครับ บก.กองทัพไทยนะครับ สีสวยๆ ใช้ยางมิชลิน X-Coach นะครับ คันนี้นะครับต่อจากอู่มีแสง อู่มีแสงหน่อยนะครับ ไฟท้ายสวยๆ เป็นรถชั้นเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถ หกล้อนะครับ หกล้อชั้นเดียว ส่วนอีกคันเนี่ยจะเป็นแปดล้อนะครับ ฮีโน่ อาร์ เค แอร์เดนโซ โลโก้อู่มีแสงนะครับ ไฟท้ายคมๆ ตัวรถเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ น่าจะ ต่อตัวถังมาได้ไม่นานนะครับ เลี่ยมมาก ล้อเนี่ยเงาเงาเลยนะครับ กระทะล้อสวยด้วย มาคู่กับยางมิชลิน หล่อลงตัวมากๆเลยนะครับ สำหรับฝึกนะครับ รถทหารเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ได้รับการดูแลอย่างดี เงาตลอดเลยนะครับ ต่อด้วยคันนี้นะครับ คันนี้เป็น MAN นะครับ ตัวถังชั้นเดียว รถหน่วยงานนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ยเดินชมรอบๆรถนะครับ ประตูด้านหน้าก็ มีวาล์วประตูฉุกเฉินด้วยนะครับ เป็นรถที่ได้มาตรฐานนะครับ ผ่านมาตรฐาน รถของกองทัพเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้รถห้างเลยนะครับ ใช้ยางพีราลี่ด้วย ยางดีนะครับ ยี่ห้อพีราลี่ นี่ครับ ดอกยางเต็มๆ ดุมล้อสวยๆนะครับ กระทะล้อเนี่ยโอ้โห อย่างดีเลยนะครับ รถ รถห้าง นี่ กระจกก็มีกระจกนิรภัยนะครับ มีทางออกฉุกเฉิน เป็นรถแปดล้อนะครับ ช่วงล่างแปดล้อ ดุมล้อก็สวยงามนะครับ เป็นช่วงล่างถุงลม นี่ ช่วงล่างระบบถุงลมนะครับ สวยงามจริงๆครับ รถของกองทัพเนี่ย คันนี้นะครับ ต่อตัวถังจากอู่วิกิตศิลป์นะครับ MAN ตัวถังจากบ้านโป่งทั้งสองคันเลยนะครับ อีกคันก็อู่มีแสง คันนี้ก็ต่อจากอู่วิกิตศิลป์นะครับ อยู่ที่บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ พาชมรอบๆคันครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้มาชมรถของทหารนะครับ จัดได้ว่าสวยงามและเลี่ยมมากๆ สำหรับท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่ คันนี้ก็ อีซูซุ นะครับ รถบรรทุกของทหาร สิบล้อนะครับคันนี้ ช่วงล่างสิบล้อ รถเนี่ยใหม่มากนะครับ บ่งบอกได้ว่าการดูแลซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยดูแลอย่างจริงจังนะครับ สวยงาม คือแบบรถสะอาดมากครับ สะอาดสวยงามเลย นี่ เป็นรถสิบล้อนะครับ ดูแลอย่างดี ท้ายนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าเนี่ยจ่าต้นแปดริ้วจะพาทุกท่านไปชมรถบัสที่ไหนนะครับ โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รับชมคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอกาสหน้าจ่าต้นแปดริ้วจะพาทุกท่านไปชมรถบัสที่ไหนนะครับโปรดติดตามในช่องนี้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับไว้พบกันโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ